หลวงพี่ถามคำถามหนึ่งคำถามใช่ไหมครับ
ครับ
ถามไปว่า ขันทีที่ตอนแล้วเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศหรือเปล่า
มีครับ
มีค่ะ
รู้ไหมว่าหลวงพี่ พาโยมไปอ้อม อ่ะคำตอบก็คือจริงๆมีนะครับ คราวนี้ คือ ถึงเราจะ เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาแหล่งกำเนิดฮอร์โมนเนี่ยออกไปแล้วก็จริงใช่ไหมครับ
เอาอัณฑะ
แต่ว่าอารมณ์จิตมันยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบก็มีนะครับ คราวนี้หลวงพี่ไปอ้อมซะสมัยยุคจีนสมัยราชวงศ์ ถังราชวงศ์หมิงอะไรเลยใช่ไหมครับที่ก็มีขันทีกัน รู้ไหมครับว่าในจริงๆในชีวิตปัจจุบันเนี่ยยังมีกระบวนการที่เขาทำกันอย่างนี้อยู่ แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเอาไอ้นั่นมันออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์ทางเพศ รู้ไหมครับว่ามีกระบวนการอะไรบ้างที่ยังอยู่ในยุคปัจจุบันยังสืบเนื่องมาจากขันทีอยู่ ใครพอทราบได้บ้างไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ทราบใช่ไหม มันยังสืบเชื้อสายกันมาอยู่เลยอยู่ในยุคปัจจุบันก็ยังมีอยู่ โยมตุ้มทราบไหมครับที่โรงพยาบาลนะ ก็ยังสืบเชื้อสายมาอยู่ในโรงพยาบาล
ทำหมันเนี่ยเหรอคะ
ต้องอยู่ทำหมันนั่นแหละ
อ๋อ
คือการทำหมันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ มันคือการทำหมันนั่นเองแต่หลวงพี่ไปอ้อมขันทีให้โยม ด่าหลวงพี่เล่นๆไปถามทำไมเนี่ยเรื่องขันทีที่ยุ่งอะไรเขามันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันยังไม่สูญพันธุ์โยมมันยังอยู่ในยุคปัจจุบันยังมีอยู่ ลองเลื่อนดูเห็นไหมอ่ะนอกจากทำหมันคนแล้วมีอะไรอีกโยม
ทำหมันสัตว์
ใช่ถูกต้องหมาแมวเห็นไหมเนี่ยทำกันบานเลยจริงๆไหม วันก่อนคือคนเราเนี่ยมันมีความเข้าใจคือด้วยตาชั่งที่ของตัวเองมันเอียงแล้วเราก็ปรุงแต่งกันไปเองคิดว่าเราเอาไอ้เจ้าคือ อัณฑะเนี่ยของสัตว์เพศผู้เนี่ยเอาออกไปแล้วเนี่ย ถามว่าสัตว์มันจะไม่มีอารมณ์เลยใช่ไหม คนทั่วๆไปเขาคิดว่ายังไงครับ
ที่ตามที่โรงพยาบาลนะคะพอทำหมันเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมาโทษว่าเป็นเพราะทำหมันนั่นแหละก็เลยไม่มีอารมณ์ประมาณนี้บ่อยๆค่ะ
กราบนมัสการ
จริงๆอ่ะ
แต่จริงๆมันไม่ใช่
ใช่ทำหมันไปแล้วก็ยังมี
มีอารมณ์ค่ะ
ใช่ก็ยังมีอยู่ต้อง คือก็ยังมีได้ถูกต้องไหมครับ
ต้องค่ะ
คราวนี้หลวงพี่เนี่ยไปเห็นมากับตาเลยถึงกล้าที่จะถามคำถามนี้จำได้ไหมครับว่าหลวงพี่ที่เราเรียนในเรื่องวิปัสสนาว่าเรื่องของการอ่านของเรา ถ้าเราตั้งใจอ่านเนี่ยของทุกอย่างมันอยู่สภาพแวดล้อมใกล้ๆตัวเราทั้งนั้นเลย ช่วงเมื่อประมาณเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วช่วงที่อากาศเย็นๆใหม่ๆจำได้ไหมครับ ที่อากาศเย็นๆใหม่ๆฝนกำลังจะมานั่นแหละรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พออากาศเย็นเป็นไงครับ สุนัขเพศเมียก็จะมีไข่ตกใช่ไหม
หวาน <chuckles> ค่ะแล้วก็มี ค่ะเป็นช่วงฤดู
ใช่ก็เป็นฤดู
เขาอะค่ะ
ฤดูผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์ของสุนัขใช่ไหม แล้วคราวนี้มันก็จะมีหมาต่างถิ่นเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยคราวนี้ มันมีหมาที่ของอาจารย์อยู่ตัวหนึ่งคือแกทำหมันแทบจะหมดแล้วละคือหมาของอาจารย์นะทั้งตัวผู้ตัวเมียคือแกทำหมันหมดละ แล้วมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อไอ้เจ้ามอม หลวงพี่เห็นมันขึ้นไปขี่ด้วยอ่ะขี่ตัวเมียด้วยอ่ะทั้งๆที่มันไม่มี
ขนาดนี้ค่ะ
อัณฑะแล้วนะ แล้วมันก็ทำของมันจนสำเร็จอ่ะ
มัน <chuckles>
ก็หมายถึงว่าทำหมันแล้วแต่มันก็ยังมีอารมณ์อยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับคนเลยนั่นแหละหลวงพี่ก็เห็นเสร็จมนุษย์ใช่มนุษย์ก็ทำหมันกันก็ยังมีอยู่นะ เห็นไหมครับว่าคราวนี้เราแยกออกแล้วยังครับว่าระหว่าง วิทยาการทางการแพทย์ถึงเราจะ ขวาน ถึงเราจะคว้านไอ้เจ้ากายเนื้อออกไปสักส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คว้านต่อมคว้านอะไรไปสักออกไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าแต่จิตมันยังอยู่ใช่ไหมครับจิตมันยังเสวยอารมณ์อยู่
ค่ะ
พอมีเหตุปัจจัยมาบีบเป็นไงครับพอมีเหตุปัจจัยมากระตุ้นอย่างเช่นช่วงอากาศเย็นๆเห็นไหมว่าสุนัขมันจะติดสัดกัน หรือว่าช่วงใกล้ๆช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยก็จะมีเหตุปัจจัยบีบให้เกิด Beer Festival ขึ้นมาเห็นไหมครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับ
ช่วงใกล้ลอยกระทง
ใช่เห็นไหมว่า จิตกับกายเนื้อเห็นไหมมันคนละส่วนกันเลยถึงเราจะผ่าไอ้นั่นมันออกไปแล้วก็จริงแต่มันก็ยังจิตมันยังทำงานอยู่ถูกต้องไหม อย่างที่เราเคยฟังอภิธรรมมาที่อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชานปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยนะไล่ไปเรื่อย เห็นไหมครับว่าในนั้นนะพระพุทธเจ้า ท่านจำแนกแจกแจงมาว่าเห็นไหมครับว่ามันจะมี นิสยะก็คืออะไรครับ นิสัยนั่นเอง อารัมมณปัจจโยมาถึงอันแรกเลยอารมณ์
อารมณ์
ใช่เหตุปัจจัยสหชาตปัจจโยก็คือสหชาติที่เกิดร่วมกัน อย่างเช่นคู่ครองอย่างนี้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สหชาติที่เกิดร่วมกัน เห็นไหมครับว่าจิตกับกายมันคนละส่วนกันเลยเห็นไหม แต่ว่ามันมีผลเกื้อกูลกันเท่านั้นเอง หลวงพี่ก็ไปถามคำถามก็มีคนในอะไรนะ ในเฟซก็มาด่าหลวงพี่ว่าถามอะไรไร้สาระมากเลย ถามแบบคำถามมันไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย
<chuckles>
จริงๆถ้าเราวินิจฉัยดีๆอะครับ เราดูดีๆเห็นไหมครับว่าหลวงพี่บอกว่าเวลาเราจะวินิจฉัยอะไรอ่ะ ให้เราวินิจฉัยที่จิตก่อนมันเป็นอันดับแรกเลยพอเราได้จิตมาเสร็จปุ๊บเราค่อยแตกกระจายออกไปข้างนอกอีกที แตกไปรูปแตกไปเวทนาอะไรก็แล้วแต่ของเราแตกขันธ์ห้าไปก็ได้แบบนี้
กราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
จบแล้วครับมาถึงก็เฉลยการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาไม่ทันค่ะ
จบละเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาแล้วกัน